สวัสดีครับมุมสังเวียนนะครับวันนี้มุมสังเวียนจะมาเกาะติดตาชั่งนะครับบวกกระแสเรทนะครับในมวยไทย7สีขึ้นชกกันในวันอาทิตย์ที่10กันยายน2566เวลา 14:30 น.โดยประมาณนะครับมุมสังเวียนก็เลยถือโอกาสนี้นะครับนำข้อมูลเกาะติดตาชั่งบวกกระแสเรทนะครับมาฝากกับแฟนทุกท่านเพื่อเก็บไว้พิจารณาสำหรับการลงทุนกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอฝากกับแฟนๆเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับแฟนๆท่านใดที่รับชมและชอบนะครับก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจที่ดีให้แก่กันด้วยนะครับ และสำหรับแฟนมวยท่านใดนะครับที่ชอบการลงทุนนะครับชอบลุ้นชอบเชียร์นะครับผมขอแนะนำนะครับ @pk24 พักยกระบบใหม่มีครบทุกกีฬาลุ้นมันทุกสังเวียนออกตัวได้ทุกยกมั่นคงบริการดี @pk24 ครับ เราจะมาเริ่มการเกาะติดตาชั่งกันเลยนะครับโดยที่ผมจะเริ่มไปที่ศึกมวยดีวิถีไทยก่อนนะครับหลังจากนั้นก็จะตามด้วยมวยไทย7สีเลยนะครับ มาเริ่มกันที่ศึกมวยดีวิถีไทยนะครับเริ่มทำการแข่งขันเวลา 12:15 น.โดยประมาณนะครับณเวทีจิตเมืองนนท์นะครับโยคะบ็อกซิ่งสเตเดียมแล้วก็ทำการถ่ายทอดสดนะครับผ่านช่อง PPTV HD ช่อง 36 มาให้แฟนมวยได้ลุ้นกันทางบ้านด้วยนะครับ มาเริ่มที่คู่ที่1นะครับคู่ที่1ฝ่ายแดงก็คือเพชรแดงกวันของโอม MBK นะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับยกเพชรศิษย์ผู้ใหญ่คำล่านะครับพิกัด105ปอนด์นะครับเมื่อช่วงเช้าทั้งคู่ก็มา 105.1 ลดไปคนละ 0.1 นะครับคู่นี้ความสูงความยาวนะครับดูว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับจะดูเหลื่อมๆนะครับเลทหลังชั่งนะครับเปิดคู่ขี้เลยนะครับใครต่อรองนะครับทางด้านฝ่ายแดงนะครับฟอร์มดูดีกว่าก็จริงนะครับแต่ว่าก่อนหน้านี้ก็จะตะเวนชกแถบเวทีภูธรบ้านเกิดซะส่วนใหญ่นะครับเพิ่งจะมาชกที่ศึกก้าวมวยดีวิถีไทยในไฟล่าสุดนะครับแล้วก็โชว์ฟอร์มสวยชนะใจเพชรชันชัยมวยไทยยิมนะครับก็เป็นมวยเก่งจากภูธรนะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับฟอร์มไม่ดีนะครับฟอร์มเป็นรองนะครับแต่ว่าชกอยู่แถบเวทีจิตเมืองนนท์โยคะบ็อกซิ่งสเตเดียมเป็นประจำสม่ำเสมอมากกว่านะครับฉะนั้นบรรยากาศก็แฟนมวยก็น่าจะคุ้นหน้าคุ้นตาคุ้นกับฝีไม้ลายมือของทางด้านฝ่ายน้ำเงินเป็นอย่างดีนะครับเลทหลังจากชั่งนะครับเปิดใครต่อรองนะครับคู่นี้มองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับยกเพชรศิษย์ผู้ใหญ่คำล่านะครับดูว่าเคลื่อนไหวที่เวทีจิตเมืองนนท์สม่ำเสมอมากกว่าครับ มาถึงคู่ที่2นะครับฝ่ายแดงคือเด่นประแตทอพาน47นะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับแสงตะวันลูกเขาขวางนะครับพิกัด108ปอนด์นะครับเมื่อช่วงเช้านะครับทางด้านฝ่ายแดงเด่นประแตนะครับมา 108.8 นะครับลดไป 0.8 นะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินแสงตะวันมา 107.7 ขาดไป 0.3 ครับคู่นี้ความสูงความยาวนี่ใกล้เคียงกันเลยนะครับปาดหัวตัวเท่านะครับฝ่ายแดงนะครับเด่นประแตนี่มาเข้าเวรแทนทางด้านฉลามขาวจิตเมืองนนท์นะครับเดิมทีจะเป็นทางด้านฉลามขาวจิตเมืองนนท์นะครับล่าสุดปรับเปลี่ยนเป็นเด่นประแตนะครับก็การเตรียมตัวฟิตซ้อมก็น่าจะดูเป็นรองนะครับเพราะว่าซ้อมรอรายการอยู่ตลอดนะครับรู้ตัวประมาณวันศุกร์นะครับก็น่าจะรู้ตัวประมาณ 2-3 วันแต่ก็ซ้อมรอรายการอยู่ตลอดนะครับแต่การเตรียมตัวการฟิตซ้อมก็ถือว่าเป็นรองทางด้านฝ่ายน้ำเงินแสงตะวันอยู่ดีนะครับ เด่นประแตนี่ก็เป็นนักชกจากจังหวัดยะลาวัย 16 ปีนะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยศิษย์หนุ่มน้อยนะครับมีหนุ่มน้อยเมืองหัดใหญ่สมนึกพัฒบุรีนะครับเป็นคนดูแลนะครับเป็นมวยขวาเขาในเหนียวนะครับเดินปั้มจับตีคว้าคอล็อกกัดตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงบู๊ดุดันนะครับแต่ว่าหยุดไปนานนะครับไฟล่าสุดชกไว้เดือนธันวาคมปี 65 เลยนะครับที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับวันนั้นแพ้น็อกยก 3 ภูมิพยัคฆ์ปอเปาอินนะครับก็เท่ากับว่านัดนี้ของทางด้านเด่นประแตเรือเวทีไปถึง 9 เดือนเลยนะครับ ส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับแสงตะวันนี่ก็เป็นนักชกตัวยืนอยู่ในรายการอยู่แล้วนะครับฟอร์มก็3ฟอร์มหลังสุดก็ชนะ2ไฟแล้วก็สะดุดแพ้1ไฟนะครับล่าสุดนี้แพ้น็อกยก3เหินออโต้อาวันที่ศึกก้าวมวยดีวิถีไทยนะครับก็การเตรียมตัวเป็นรองทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับแสงตะวันนะครับฟอร์มก็ยังเป็นรองด้วยนะครับเพราะว่า3ฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายแดงเด่นประแตนี่แพ้รวดเลยนะครับแล้วก็ชกไว้ไฟสุดท้ายเดือนธันวาคมปี 65 ปลายปีที่ผ่านมานะครับก็เท่ากับเรือเวทีไปนานด้วยแล้ววันนี้มาเข้าเวรแทนการเตรียมตัวเป็นรองด้วยนะครับเลทหลังชั่งนะครับเปิดอยู่ที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับแสงตะวันลูกเขาขวางเป็นต่ออยู่ในราคา5-4นะครับวันนี้ก็ยังชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับแสงตะวันลูกเขาขวางนักมวยตัวยืนอยู่ในรายการนะครับการเตรียมตัวดูดีกว่าฟอร์มสดกว่านะครับแล้วก็ชกเป็นประจำสม่ำเสมอต่อเนื่องร่างกายดีกว่าด้วยครับเลทหลังชั่งเปิดอยู่ที่ฝ่ายน้ำเงินแสงตะวันลูกเขาขวาง 5-4 มองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับแสงตะวันลูกเขาขวางครับ มาถึงคู่ที่3ครับรองคู่เอกฝ่ายแดงคือเทพมังกรพักยก TH ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับพญาครุฑเสือจันทกบ้านมวยไทยนะครับพิกัด117ปอนด์นะครับเมื่อช่วงเช้าทางด้านฝ่ายแดงนะครับเทพมังกรมา 117.2 ลด.2 นะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับพญาครุฑมา117ปอนด์พอดีเท่าพิกัดไม่ต้องลดนะครับคู่นี้ความสูงความยาวนี่ก็ดูว่าทางด้านฝ่ายแดงนะครับเทพมังกรจะดูเหลื่อมๆนะครับคู่นี้เคยพบกันมาแล้ว1ครั้งนะครับเคยพบกันมาแล้ว1ครั้งครับเดือนสิงหาคมปี 66 เดือนที่ผ่านมานี่เองครับต้นๆเป็นทางด้านพญาครุฑออกนำไปก่อนค่อนข้างไกลเลยนะครับแต่ว่าปลายๆมาแผ่วนะครับทำให้ทางด้านฝ่ายทางด้านเทพมังกรนะครับตามตีเสมอได้สำเร็จนะครับก็ถือว่าต้นๆทางด้านฝ่าย ทางด้านพญาครุฑออกนำไปก่อนค่อนข้างเยอะเลยนะครับแต่ว่าปลายๆมาแผ่วนะครับก็เลยถูกตามตีเสมอวันนี้รีแมตช์กันอีก1ไฟต์นะครับก็ถือว่าน้ำหนักค่อนข้างจะสวยด้วยกันทั้งคู่เลยนะครับ เลทหลังชั่งนะครับเปิดที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับพญาครุฑเสือจันทกบ้านมวยไทยเป็นต่อ 5-4 นะครับวันนี้ก็ยังชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับพญาครุฑเสือจันทกบ้านมวยไทยนะครับฝีมือหลักเหลี่ยมดูดีกว่านะครับต้นๆเชื่อว่าก็ยังน่าจะออกนำไปก่อนเหมือนไฟที่ผ่านมานะครับไปปลายถ้าไม่แผ่วไม่ยุบไม่ย่นนะครับก็น่าจะประคองตัวนะครับเอาชนะเทพมังกรพักยกที่เฮดไปได้แบบสนุกนะครับเลทหลังชั่งเปิดอยู่ที่ฝ่ายน้ำเงินพญาครุฑเสือจันทกบ้านมวยไทย 5-4 มองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับพญาครุฑเสือจันทกบ้านมวยไทยครับ มาถึงคู่ที่4นะครับเป็นคู่เอกนำรายการฝ่ายแดงนะครับเมืองซับพักยก 77นะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับแสงอาทิตย์แดงเข่าทรายพิกัด145ปอนด์นะครับเมื่อช่วงเช้านะครับทางด้านฝ่ายแดงเมืองซับมา 145.4 ลด.4 ส่วนฝ่ายน้ำเงินครับแสงอาทิตย์มา 144.8 ขาดไปจุด2นะครับคู่นี้ความสูงความยาวก็ดูว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับแสงอาทิตย์จะดูเหลื่อมๆนะครับคู่นี้ต้องบอกว่าเนื้อตัวไม่ค่อยสวยด้วยกันทั้งคู่นะครับฟอร์มหลังๆก็มีสะดุดด้วยกันทั้งคู่เลยนะครับฟอร์มไม่ค่อยดีทั้งคู่นะครับแต่ว่าทางด้านฝ่ายแดงนะครับเมืองซับก็จะชกอยู่แถบเวทีเมืองกรุงซะส่วนใหญ่เลยนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินแสงอาทิตย์นี่หลักๆส่วนใหญ่ก็จะเคลื่อนไหวอยู่แถบเวทีภูธรซะมากกว่านะครับฉะนั้น เวทีเมืองกรุงของทางด้านฝ่ายแดงนะครับเมืองซับจะคุ้นเคยมากกว่านะครับเลทหลังชั่งนะครับเปิดอยู่ที่ฝ่ายแดงเมืองซับพักยก 77 19ครับวันนี้ก็ยังชอบไปที่ฝ่ายแดงครับเมืองซับพักยก 77นะครับคู่นี้ก็มีราคาก็น่าจะขยับขยายแต่งตัวบางทุนกันด้วยนะครับดูว่าเนื้อตัวไม่ค่อยสวยทั้งคู่สักเท่าไหร่นะครับแต่มองไปที่ฝ่ายแดงนะครับเมืองซับพักยก 77ครับเลทหลังชั่งเป็นต่อ 19ครับ มาสรุปทวนกันอีกหนึ่งครั้งนะครับสำหรับมวยชอบก่อนชกของศึกมวยดีวิถีไทยในวันนี้นะครับคู่1นะครับเลทเปิดใครต่อรองมองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับหยกเพชรศิษย์ผู้ใหญ่คำล่าคู่ที่2นะครับเลทเปิดทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับแสงตะวันลูกเขาขวาง 5-4 มองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับแสงตะวันลูกเขาขวางนะครับคู่ที่3รองคู่เอกเลทเปิดอยู่ที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับพญาครุฑเสือจันทกบ้านมวยไทย 5-4 ก็ยังชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับพญาครุฑเสือจันทกบ้านมวยไทยคู่ที่4คู่เอกนำรายการนะครับเลทเปิด 19 อยู่ที่ฝ่ายแดงนะครับเมืองซับพักยก 77นะครับก็มองไปที่ฝ่ายแดงนะครับเมืองซับพักยก 77ครับสำหรับมวยชอบ1ตัวนะครับของศึกมวยวิถีไทยในวันนี้ก็มองไปที่คู่ที่2เลยนะครับมองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับแสงตะวันลูกเขาขวางครับการเตรียมตัวดูดีกว่านะครับแล้วก็ร่างกายดูดีกว่าเพราะว่าชกต่อเนื่องสม่ำเสมอมากกว่าครับมองไปที่ แสงตะวันลูกเขาขวางครับ มาต่อกันที่ศึกมวยไทย7สีนะครับเริ่มทำการแข่งขันเวลาเดิมนะครับ 14:30 น.โดยประมาณนะครับคู่ที่1นะครับฝ่ายแดงก็คือเพชรเบญชาปอมงคลอินนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเด่นสยามเหลี่ยมธนวัฒน์พิกัด103ปอนด์นะครับเมื่อช่วงเช้านะครับทางด้านฝ่ายแดงนะครับเพชรบัญชามา 102.2 ขาดไปจุด8นะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินเด่นสยามนะครับมา 104.4 ลดไป 1.4 นะครับก็ถือว่าลดน้ำหนักเยอะอยู่พอสมควรนะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับเด่นสยามนะครับแล้วก็ชกเป็นคู่แรกด้วยนะครับช่วงบ่าย 2:30นะครับก็การยืนระยะน่าจะมีปัญหาหรือเปล่านะครับก็ต้องดูการชกบนเวทีประกอบนะครับคู่นี้ความสูงความยาวนี่ใกล้เคียงกันเลยนะครับบาดหัวตัวเท่าเลยนะครับทางด้านฝ่ายแดงนะครับเพชรบัญชานี่ก็เป็นนักชกจากจังหวัดบุรีรัมย์นะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ปอมงคลอินนะครับมีเจ๊แป้งนะครับอลิสานะครับมงคลอินนะครับเป็นผู้จัดการนะครับเป็นมวยขวานะครับเข่าในเปิดเกมสัดแข้งต่อยหมัดล็อกวัดปั๊มตีนเหนียวแน่นแข็งแกร่งนะครับฟอร์มสดนะครับสะดุดไฟล่าสุดเพียงไฟเดียวนะครับก่อนหน้านั้นนี่ฟอร์มดีมาตลอดเลยนะครับล่าสุดนะครับแพ้คะแนน EQ สั่งสอสละชีพที่เวทีช่อง7 4นะครับต้องบอกว่า5ไฟหลังสุดของทางด้านฝ่ายแดง ชนะไปถึง4สะดุดแพ้ไฟเดียวนะครับ ฟอร์มสดมากๆนะครับทางด้านฝ่ายแดงนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเด่นสยามนะครับเป็นนักชกจากจังหวัดสงขลานะครับเที่ยวนี้มาเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ PK แสนชัยมวยไทยยิมนะครับเป็นไฟที่2แล้วนะครับมีเสียแขกสมชายเทศรุ่งเรืองนะครับดูแลนะครับมีพันตำรวจเอกธนวัฒน์สินสุยนะครับให้การสนับสนุนนะครับ เป็นมวยซ้ายนะครับเขาในเหนียวเปิดเกมเตะซ้ายต่อยซ้ายแรงนะครับวงในปั้มตีแข็งแกร่งบุดุดันนะครับกระดูกดีนะครับแต่ว่าฟอร์มดูเป็นรองนะครับ3ฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนี้ชนะ1แล้วก็แพ้ไป2นะครับล่าสุดนี้แพ้คะแนนบุญชัยส.บุญมีฤทธิ์ที่ฐานทัพอากาศดอนเมืองนะครับคู่นี้นะครับชื่อมวยกระดูกมวยมาก่อนนี่อยู่กับทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับเด่นสยามนะครับแต่ว่าความสดร่างกายดีอยู่กับทางด้านฝ่ายแดงนะครับเพชรบัญชานะครับก็ต้องบอกได้เสียกันคนละอย่างนะครับทางด้านฝ่ายแดงเมื่อช่วงเช้าน้ำหนักมาขาดไป 0.8 นะครับครึ่งปอนด์กว่าเลยนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินก็มาน้ำหนักเกิน 1.4 ปอนด์ลด 1.4 เลยนะครับก็ถือว่าอีกคนนึงมาน้ำหนักขาดอีกคนนึงมาลดเยอะนะครับก็ต้องดูการชกบนเวทีประกอบนะครับแต่ถ้าทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับน้ำหนัก ฟื้นทันนะครับไม่มีปัญหากับการยืนระยะนะครับวันนี้ผมชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับ ดูว่าเที่ยวนี้มาเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ PK แสนชัยนะครับมาตรฐานความเชื่อถือค่ายครูบัมครูซ้อมดูมีเยอะกว่านะครับมองไปที่ฝ่ายน้ำเงินก่อนนะครับเด่นสยามเหลี่ยมธนวัฒน์นะครับเลดหลังช่างคู่ขี้เลยนะครับเปิดไข่ต่อรองนะครับมองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเด่นสยามเหลี่ยมธนวัฒน์นะครับแต่ถ้ามีราคาแนะนำให้บังทุนด้วยนะครับเนื่องจากว่าช่วงเช้าเด่นสยามมาลด 1.4 ก็ลดเยอะอยู่พอสมควรครับแต่ก็มองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเด่นสยามเหลี่ยมธนวัฒน์นะครับเลดหลังช่างไข่ต่อรองครับ มาถึงคู่ที่2นะครับฝ่ายแดงก็คือโดมทองลูกเจ้าพ่อลงต้มนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับสั่งฟ้านอนุวัฒน์ยิมนะครับพิกัด109ปอนด์นะครับเมื่อช่วงเช้านะครับทางด้านฝ่ายแดงนะครับโดมทองมา 109.2 ลด 0.2 ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับสั่งฟ้ามา 108.8 ขาดไป 0.2 นะครับคุณดูความสูงความยาวก็ใกล้เคียงกันอีก1คู่นะครับฝ่ายแดงนะครับโดมทองนี่ เป็นนักชกจากสุราษฎร์ธานีนะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยพลันชัยนะครับมีโกเดะพลันชัยอดิเทพวรพันธ์นะครับดูแลมีคุณสมชายภูลสวัสดิ์ครับให้การสนับสนุนเป็นมวยขวานะครับเข่าในเหนียวสาดแข้งต่อยหมัดรุนแรงนะครับปั้มตีแข็งแกร่งยัดไส้แรงนะครับบูดุดันนะครับหมัดศอกคมนะครับกระดูกดีนะครับแต่ว่าช่วงหลังๆฟอร์มไม่ค่อยดีเท่าที่ควรนะครับแต่ก็ถือว่าเป็นเจ้าบ้านเจ้าถิ่นนะครับคู่นี้ต้องบอกว่าต่างศึกต่างสายนะครับทางด้านฝ่ายแดงโดมทองก็จะชกอยู่สายศึกเกียรติเพชรเป็นประจำอยู่แล้วนะครับ3ฟอร์มล่าสุดของทางด้านฝ่ายแดงโดมทองก็มีแพ้2ไฟแล้วก็ชนะ1ไฟนะครับล่าสุดนี้แพ้คะแนนเพชรฤทธิ์นกเขาก็ม.11ที่เวทีราชดำเนินนะครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับสั่งฟ้านี่เป็นนักชกจากนครราชสีมานะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่นอนุวัฒน์ยิมนะครับที่จังหวัดชลบุรีนะครับมีคุณอนุวัฒน์พดุงโพธิ์นะครับดูแลนะครับคู่นี้ทางด้านฝ่ายน้ำเงินสั่งฟ้าเดิมทีก็จะชกอยู่สายศึกเพชรยินดีนะครับวันนี้ก็ถือว่ามาเยือนนะครับเป็นมวยขวานะครับจังหวะฝีมือครบเครื่องนะครับตีนหน้าแรงสาดแข้งไล่แขนขวางแทงแรงหลักเหลี่ยมดีนะครับช่วงหลังๆก็จะไปเดินสายชกอยู่แถบเวทีภูทรซะส่วนใหญ่เลยนะครับแต่ว่าได้กลับมาหายใจที่เวทีเมืองกรุงไว้แล้ว1ไฟในไฟล่าสุดนะครับก็ถือว่าโชว์ฟอร์มสวยเลยนะครับชนะน็อกยก3นะครับสายเพชรก้องธรณีมวยไทยที่เวทีราชดำเนินนะครับวันนั้นเตะก้านคอชนะน็อกเลยนะครับซึ่งก่อนหน้านั้นก็จะชกอยู่แถบเวทีภูทรบ้านเกิดนะครับแต่ก็ถือว่าฟอร์มดีนะครับ3ฟอร์มหลังสุดนี่ชนะรวดเลยนะครับ คู่นี้นะครับเลทหลังจากชั่งนะครับเปิดใครต่อรองนะครับเจ้าบ้านเจ้าถิ่นก็อยู่กับทางด้านฝ่ายแดงนะครับเพราะว่าชกอยู่สายศึกเกียรติเพชรเป็นประจำนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินมาเยือนนะครับเพราะว่าเดิมทีจะชกอยู่สายศึกเพชรยินดีนะครับแต่ว่าเรทเปิดมาคู่ขี้สูสีเลยนะครับฟอร์มสดก็อยู่กับทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับทางด้านฝ่ายแดงฟอร์มดูอาจจะดูเป็นรองนะครับแต่ผมมองว่าทางด้านฝ่ายแดงนะครับจะชก ช่วงกลางวันเป็นประจำมากกว่านะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินนี้ช่วงหลังๆก็จะชกเวลากลางคืนซะส่วนใหญ่นะครับยังไม่คุ้นเคยชินกับการชกกลางวันนะครับผมดูว่าทางด้านฝ่ายแดงนะครับโดมทองจะคุ้นเคยกับการชกกลางวันมากกว่าแล้วครับแล้วก็วันนี้มาชกตัวช่วงกลางวันด้วยนะครับก็ดูว่าการยืนระยะของทางด้านฝ่ายแดงโดมทองน่าจะดูดีกว่านะครับเลทใครต่อรองนะครับก็มองไปที่ฝ่ายแดงนะครับโดมทองลูกเจ้าพ่อลงต้มนะครับเจ้าของสายศึกเกียรติเพชรอยู่แล้วนะครับเจ้าบ้านเจ้าถิ่นนะครับก็ดูว่าบรรยากาศน่าจะดูดีกว่านะครับเลทใครต่อรองนะครับมองไปที่ฝ่ายแดงโดมทองลูกเจ้าพ่อลงต้มครับ มาถึงคู่ที่3นะครับรองคู่เอกฝ่ายแดงก็คือเกาะเต่าเพชรสมนึกนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเวนอมลักกี้บันเทิงพิกัด118ปอนด์เมื่อช่วงเช้านะครับทั้งคู่มา118ปอนด์พอดีเท่าพิกัดไม่ต้องลดเลยนะครับคู่นี้ความสูงความยาวก็ทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับจะสูงกว่าลูกสูงกว่าลอยกว่าอย่างเห็นได้ชัดนะครับฝ่ายแดงนะครับเกาะเต่านี่เป็นนักชกจากจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่เพชรสมนึกนะครับมีคุณสมนึกต้นโศกนะครับดูแลนะครับเป็นมวยซ้ายประเภทครบเครื่องเปิดเกมสาดแข้งต่อยหมัดไล่แขนปั้มตีแข็งแกร่งหมัดศอกรุนแรงเก๋ากระดูกดีนะครับกระดูกมวยดีเลยนะครับแต่ว่าช่วงหลังฟอร์มดูไม่ค่อยดีนะครับ3ฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายแดงนะครับก็ชนะ1ฝ่ายแล้วก็สรุปแพ้ไป2ฝ่ายนะครับล่าสุดนี้แพ้คะแนนเพชรแสนสุขชดบางแสนนะครับในศึกวันลุมพินีนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินครับเวนอมนี่เป็นนักชกจากจังหวัดสงขลานะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเกียรติเพชรนะครับมีเดียเกียรติเพชรเป็นคนดูแลนะครับเฉียบเกียรติเพชรสตาฟเทรนเนอร์นะครับแล้วก็มีเสียอุ้มลักกี้บันเทิงนะครับให้การสนับสนุนนะครับ ดีกีนะครับของเวนอมนี่ก็อันดับ2มวยรอบปูนเสือครั้งที่22ครั้งล่าสุดเลยนะครับเป็นมวยซ้ายจังหวะฝีมือเตะซ้ายต่อยซ้ายรุนแรงนะครับดักเตะดักแทงหลักเหลี่ยมดีวงในไล่แขนปั้มตีแข็งแกร่งหมัดศอกคมนะครับ3ฟอร์มล่าสุดฟอร์มดูดีกว่านะครับชนะ2แล้วก็แพ้1นะครับล่าสุดนี่แพ้คะแนนก้องภพยาสีฟันสมุนไพรสายโยกที่เวทีช่อง7 สีนะครับวันนั้นเป็นการชิงชนะเลิศนะครับมวยรอบปูนเสือครั้งที่12ด้วยนะครับแพ้ก้องภพก็เลยคว้าอันดับ2มาครองนะครับคู่นี้กระดูกดีเก๋านะครับอยู่กับทางด้านฝ่ายแดงนะครับเกาะเต่านะครับแต่ร่างกายดูดีกว่าได้สูงได้ลอยฟอร์มสดกว่าก็ต้องอยู่กับทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับที่สำคัญนะครับมาเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเกียรติเพชรสายทีมงานคนจัดด้วยบรรยากาศย่อมดูได้เปรียบด้วยนะครับเลทหลังชั่งนะครับเปิดอยู่ที่ฝ่ายน้ำเงินเวนอมลักกี้บันเทิง 11-8 ครับวันนี้ก็ยังชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเวนอมลักกี้บันเทิงสูงกว่ายาวกว่านะครับประเภทจังหวะฝีมือนะครับ เกาะเต่ากระดูกดีน่าจะต้องเปิดเกมเดินเข้าหานะครับน่าจะเข้าทางทางด้านเวนอมลักกี้บันเทิงเป็นมวยประเภทจังหวะฝีมือดักเตะดักแทงอยู่แล้วอาวุธยาวๆน่าจะถึงก่อนนะครับต้นๆนำไปก่อนไปปลายประคองตัวดีๆน่าจะเอาชนะคะแนนรุ่นพี่อย่างเกาะเต่าเพชรสมนึกไปได้แบบสนุกคู่ขี้เลยนะครับเลทหลังชั่งเปิดอยู่ที่ฝ่ายน้ำเงินเวนอม 11-8 นะครับมองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเวนอมลักกี้บันเทิงครับ มาถึงคู่ที่4นะครับซึ่งเป็นคู่เอกนำรายการนะครับฝ่ายแดงคือเพชร1เพชรมวยไทยนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับสิงห์ดำยุทธสุราชพิกัด109ปอนด์นะครับเมื่อช่วงเช้านะครับทางด้านฝ่ายแดงเพชร1นะครับมาเหยียบตาชั่งครั้งแรกก็ 109.8 ลด .8 นะครับแต่ว่าลดเสร็จเป็นคนสุดท้ายเลยนะครับลด2รอบเลยนะครับยังเหยียบตาชั่งครั้งที่2ก็ยังติดอยู่อีกจุด2นะครับก็ต้องบอกว่า109ปอนด์ของทางด้านเพชร1นะครับฝ่ายต่อไปน่าจะมีปัญหานะครับน่าจะต้องปรับขยับเวทขึ้นไปแล้วนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับสิงห์ดำนะครับมา 110.4 ลดไป 1.4 นะครับลดเยอะกว่าก็จริงนะครับแต่ลดเสร็จก่อนนะครับช่วงหลังๆก็ต้องบอกว่าสิงห์ดำมาลดน้ำหนักหน้าตาชั่งก่อนชกนี่ไม่ต่ำกว่า1ปอนด์นะครับสุดท้ายก็ลดได้สบายๆนะครับวันนี้ 1.4 ก็ถือว่าลดไม่นานนะครับแล้วก็คู่นี้ความสูงความยาวก็ถือว่าใกล้เคียงกันเลยนะครับปาดหัวตัวเท่าเลยนะครับฝ่ายแดงนะครับเพชรหนึ่งนี่เป็นนักชกจากประเทศฝรั่งเศสนะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่เพชรมวยไทยที่ประจวบนะครับมีคุณพ่อของธนเพชรหนึ่งครับดูแลเลยนะครับดีกีก็แชมป์108 ปอนด์เวทีราชดำเนินนะครับฟอร์มสดด้วยนะครับเป็นมวยขวาครบเครื่องบู๊เปิดเกมเตะขวาต่อยขวานะครับสาดแข้งต่อยหมัดรุนแรงนะครับวงในคว้าคอล็อกรัดตีปั้มตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงบู๊ดุดันเลยนะครับฟอร์มสดเลยนะครับ9ไฟหลังสุดนี่ชนะไป8นะครับแล้วก็เสมอ1ไฟยังไม่แพ้ใครมา9ไฟแล้วนะครับล่าสุดนี้ชนะคะแนนพลิกชนะคะแนนเพชรป่าศักดิ์สอสละชีพที่เวทีราชดำเนินนะครับวันนั้นยกที่1พลาดโดนนับไปก่อนด้วยนะครับแต่ว่าไม่ลดละความพยายามนะครับเดินบทเดินบี้สุดท้ายพลิกกลับมาแซงเอาชนะคะแนนเพชรป่าศักดิ์สอสละชีพได้สำเร็จนะครับแล้วก็คว้าแชมป์108 ปอนด์เวทีราชดำเนินมาครองด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นมวยบู๊เปิดเกมหัวจิตหัวใจเกินร้อยนะครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับสิงห์ดำเป็นนักชกจากสุราษฎร์ธานีนะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเกียรติฟูเฟื่องนะครับมีคุณโยธินพลาวุฒินะครับดูแลแล้วก็มีทางด้านมวยหูยุทธสุราษฎร์ให้การสนับสนุนนะครับ เป็นมวยซ้ายนะครับจังหวะฝีมือเตะซ้ายต่อยซ้ายรุนแรงนะครับดักเตะดักแทงไล่แขนปั้มตีแข็งแกร่งหมัดศอกคมหลักเหลี่ยมดีนะครับเก๋ากระดูกดีนะครับหลักเหลี่ยมความเป็นมวยก็ดูได้เปรียบด้วยนะครับแต่ฟอร์มดูเป็นรองนะครับ3ฟอร์มหลังสุดนะครับของทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็แพ้1ไฟแล้วก็ชนะไป2ไฟนะครับล่าสุดก็ชนะคะแนนเพชรฤทธิ์นกเขากม11นะครับที่เวทีช่อง74นะครับก็ถือว่าฟอร์มดูเป็นรองนะครับแต่ว่ากระดูกมวยฝีมือมวยดูได้เปรียบนะครับคู่นี้เลทหลังจากชั่งนะครับก็เปิดอยู่ที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับสิงห์ดำยุทธสุราชนะครับเป็นต่อ19ครับวันนี้ก็ยังชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับสิงห์ดำยุทธสุราชนะครับจังหวะฝีมือดูรวดเร็วกว่านะครับฝ่ายแดงเป็นมวยบู๊เปิดเกมน่าจะต้องเดินเข้าหาน่าจะเข้าทางทางด้านฝ่ายน้ำเงินสิงห์ดำนะครับดักเตะดักแทงออกแข้งซ้ายได้รวดเร็วนะครับแล้วก็ดูว่าช่วงเช้าน้ำหนักลดเยอะแต่ลดไม่นานนะครับเพราะว่าทางด้านฝ่ายแดงลด 2-3 รอบลดเสร็จเป็นคนสุดท้ายนะครับก็ดูน้ำหนักของทางด้านเพชรหนึ่งน่าจะตึงๆนะครับฝ่ายต่อไปน่าต้องขยับเวทขึ้นมานะครับวันนี้เลทหลังจากชั่งนะครับเปิดอยู่ที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับสิงห์ดำ19มองไปที่ฝ่ายน้ำเงินครับสิงห์ดำยุทธสุราชครับ มาสรุปทวนกันอีกหนึ่งครั้งนะครับสำหรับมวยชอบหลังชั่งนะครับของมวยไทย7สีในวันนี้นะครับคู่ที่1เหลือเปิดใครต่อรองนะครับมองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเด่นสยามเหลี่ยมธนวัฒน์นะครับแต่ถ้ามีราคาก็แนะนำให้บังทุนด้วยนะครับช่วงเช้าลดน้ำหนัก 1.4 ปอนด์และชกเป็นคู่แรกนะครับน่าจะมีปัญหากับการยืนระยะท้ายๆหรือเปล่านะครับก็แนะนำให้ดูการชกบนเวทีประกอบนะครับแต่ถ้าฟื้นนะครับไม่ยุบย่นจนเกินไปนะครับก็มองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเด่นสยามเหลี่ยมธนวัฒน์ครับเหล็กใครต่อรอง มาถึงคู่ที่2นะครับคู่ที่2นี่ก็เปิดเลทเปิดใครต่อรองนะครับก็ยังมองไปที่ฝ่ายแดงนะครับโดมทองลูกเจ้าพ่อลงต้มนะครับชกอยู่สายศึกเกียรติเพชรเป็นประจำบรรยากาศน่าจะดูดีกว่านะครับมองไปที่ฝ่ายแดงนะครับโดมทองลูกเจ้าพ่อลงต้มครับ คู่ที่3นะครับเลทเปิด 11 ไปอยู่ที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเวนอมลักกี้บันเทิงนะครับเจ้าบ้านเจ้าถิ่นด้วย ได้เปรียบสรีระส่วนสูงนะครับฟอร์มสดกว่ามองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเวนอมลักกี้บันเทิงแต่กระดูกมวยเป็นรองนะครับและคู่ที่4นะครับเด็ดเปิด19อยู่ที่ฝ่ายน้ำเงินสิงห์ดำนะครับก็มองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับสิงห์ดำยุทธสุราชช่วงเช้าทางด้านฝ่ายแดงเพชร1ลดน้ำหนักนานคนลดเสร็จเป็นคนสุดท้ายนะครับก็ถือว่าน้ำหนักไม่ค่อยสวยนะครับมองไปที่ฝ่ายน้ำเงินสิงห์ดำยุทธสุราชครับ สำหรับมวยรักมวยชอบ1ตัวนะครับมองไปที่คู่ที่3นะครับมองไปที่รองคู่เอกฝ่ายน้ำเงินนะครับเวนอมลักกี้บันเทิงครับ สำหรับวันนี้นะครับก่อนที่ท่านจะนำไปลงทุนนะครับขอให้ท่านนำไปวิเคราะห์ก่อนอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าการลงทุนนะครับตั้งอยู่บนความเสี่ยงเพราะฉะนั้นผู้ลงทุนควรลงทุนด้วยความระมัดระวังนะครับถ้าอยู่ตัวดีก็บังกันไว้หน่อยแต่ถ้าอยู่ตัวไม่ดีนะครับก็ขยับขยายเอาตัวรอดให้สำเร็จนะครับแล้วท่านจะมีความสุขกับการลงทุนในวันนี้อย่างที่บอกนะครับมวยชอบอาจจะไม่ใช่มวยชนะ 100% เสมอไปอาจจะแพ้มวยเลยก็ได้นะครับขอย้ำว่ามวยชอบอาจจะแพ้มวยเลยก็ได้ฉะนั้นท่านเอาไปวิเคราะห์ก่อนการลงทุนอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ขอพี่น้องแฟนมวยทุกท่านนะครับเฮงๆรวยๆกันทุกท่านเลยนะครับวันนี้เข้าตัวไหนจิ้มตัวไหนลงทุนตัวไหนก็ขอให้ถูกแล้วก็เข้ากันทุกตัวรวยๆเฮงๆกันทุกท่านครับสุดท้ายนี้นะครับขอให้พี่น้องแฟนมวยทุกท่านนะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ตลอดปีแล้วก็ตลอดไปเลยนะครับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ